พอเพื่อนบ้านเฮานี่เป็นดินทรายนะเพื่อน เป็นดินทรายนะนะพอ อันนี้ต้นผักขี้หูดนี่เพื่อน แต่เขาบ่ขึ้นนะเขาเดินกับคันนาเอา พอผักขี้หูดดู พอผักกาดดู ผักกาดปลาฝิ่นอันนี้เขาเดินคันนาเขาถ่ายรูปให้พอเด้อเพื่อนเด้อ อันนี้ตรงประวันนี่ พอผักขี้หูดเขางามงามที่เขาปลูกก่อนนะ แต่เขาบ่ได้ลงดอกเพื่อน อันเดินใต้คันนาเอา เดี๋ยวจะไปตรงประฟอง เนี่ยเป็นดินขี้ทรายนะเพื่อนนะพอดินทงอะเป็นดินทรายแต่มันงามนะ พอผักกาดประพินดูงามงาม เนี่ยการเกษตรบ้านเฮา อันนี้ส้นหอมประวันพอหอมบัวเป็นดูงามแต่เด้อ ผักจีก็งามเพื่อนอันนั้นหน้าไฟ ไป เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปของประฟอง พอผักกาดประพินดูเพื่อน เนี่ยผักบ้านเฮาปลอดสารพิษนะ ก็ค่ายกันจะได้เขาพอจอนมันดู พอผัก บ้านเฮาปลอดสารพิษ ไปพอตรงประฟอง อันนี้เพิ่นเอาหญ้าแล้วลอยเลยนะ อันนี้หอมปอมที่แกวันที่หลังเพื่อน เพิ่นบ่ได้ใส่ยาใส่ปุ๋ยสักอย่างอะ ต้นหอม บ้านเฮาปลูกกระเทียมกันจิน่ะ แต่ประพินนี้เพิ่นปลูกก่อน เพิ่นปลูกก่อนมันเลยงาม คนเนี่ย อันกระดงผักกาดแกแล้วนะ ผักกาดปลอดสารพิษเพื่อน บ่มียาหยังซักอย่างกับบ้านเฮาอยู่กับ ธรรมชาติแต่ พอ อันนี้แกปลูก ก่อน บ้านเฮามีแค่ที่แหละเพื่อน ถ้าพอใส่ถั่วก็ใส่หอม บางคนก็ใส่หอมใส่ถั่ว ปีละครั้งเพื่อน มาดู